เขาเคยอยู่บนเรือโรเจอร์ และประสบความสำเร็จมากมายด้วยความแข็งแกร่งของเขารวมกับของโรเจอร์และในกลุ่ม ฉะนั้นใครก็ตามที่สามารถต่อกรกับเรลี่ได้เนี่ย ก็แสดงว่าคนคนนั้นต้องแข็งแกร่งมากๆ คิซารุเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งอันดับต้นๆนะครับ แต่ทำไมเขาถึงเป็นตัวละครที่ถูกมองข้ามล่ะ นอกจากจะเป็นผู้บังคับบัญชาที่ทรงอำนาจและเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของรัฐบาลโลกแล้ว คิซารุเนี่ยยังเป็นตัวละครที่มีมิติซับซ้อนอย่างน่าเหลือเชื่อ แม้ว่าเรื่องนี้จะไม่ชัดเจนเสมอไปนะครับ แต่เรื่องราวบนเกาะเอเฮดเนี่ยแสดงให้เห็นถึงจุดเริ่มต้นของการเดินทางของคิซารุในฐานะกะลาสีมือใหม่ ที่ใช้เวลามากมายภายใต้การดูแลของดร.เวก้าพังร่วมกับคูมะ พูดง่ายๆเลยก็คือก่อนที่คิซารุจะมีอำนาจมาถึงพลเรือเอกได้เนี่ย ก่อนหน้านั้นเขาก็อยู่ภายใต้การดูแลของเวก้าพังมาก่อน และในช่วงนั้นเวก้าพังเอาคูมะมาทดลองเนี่ย เขาก็ได้สนิทกับคูมะไปพร้อมๆกันด้วย และก็ถือว่าเขาเป็นหนึ่งในพลเรือเอกที่มีจิตใจ